วันนี้ ก็เราจะไปร่วมงาน Save the World Something ของ Mercedes-Benz Thailand ที่จังหวัดอุบลนะครับ 8 โมงเช้าวันศุกร์ที่ 22 เมษายนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ดอนเมือง International Airport วันนี้ ก็เราจะไปร่วมงาน Save the World Something ของ Mercedes-Benz Thailand ที่จังหวัดอุบลนะครับ วันนี้เราจะนั่งลำนี้ไป นกแอร์
ไม่ใช่พี่ลำนู้น
อ๋อเหรอ ว่ารับมุกก่อนจะมาอยู่ตรงนี้ต้องตรงนี้ใช่ไหม
โอเค
เนี่ยรถอย่างนี้ไอ้เนี่ยเครื่องบินอย่างเงี้ยนกแอร์นะนั่งไปอุบลนะผมก็ไม่เคยไปอุบลมาก่อนครั้งแรกในชีวิตเนี่ยไปแต่อุดร อุบลไม่เคยไป ก็เป็นครั้งแรกที่ผมไปอุบล นะไม่เคยไปมาก่อนเลย วันนี้เพื่อนร่วมทีมที่ไปด้วยกันมีเยอะมาก นะครับมีตั้งแต่ประธานบริษัท Mercedes-Benz รองประธานทางสายสื่อนะครับก็มีอูสปินนายนะครับแล้วก็ พี่หลาม ที่โกไอทีนะครับแล้วก็ เอกกี้สปินวิว นะครับ รวมถึงทีมงานเราเยอะมากครับทีมงานเราได้ข่าวว่าอูสปินนายมา2เรามา1 2 3 4 5 5 คน 6 คน นะครับไม่รู้มาทำไมเยอะแยะนะ แต่ความจริงถ้านับทีมงานเราจริงนะเป็น10ไปแล้วความจริงนะมันมีอีกเยอะนะอยู่นู่นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปยังไงกันต่อนะครับ อุบลไม่เคยไป นะ ตอนนี้ได้เวลาเครื่องออกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันก่อน ครับสวัสดีอุบลครับก็ถึงอุบลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าไปกินข้าวก่อน นะเดี๋ยวรอกระเป๋ามาแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่ร้านอินโดไชน่า ใช่เปล่าไม่รู้อาหารจีนหรืออาหารอะไรวะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปกันต่อเลย
อ่า
ครับมาถึงแล้วเตเบนซ์เตรียมขบวนยาวเลย ไม่เรียกว่าเตรียมมารับเราใช่ไหมแต่เราขับเองนะ
เราขับเอง
โอเคเดี๋ยวไปลองดู
ครับเอารถมาให้แล้วก็ไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
จากสนามบินมา แป๊บหนึ่ง มาที่ร้านเรียกว่าอินโดจีนมากินข้าวตอน 10:50 ข้าวเที่ยงนะ แต่อินโดจีนมันขายอาหารอะไรอ่ะอาหารอินโดหรืออาหารจีน ร้านดูเงียบๆนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรน่ากินบ้างพอดีเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาด้วย ไปดูกันเลยดีกว่า หัวขาวที่เป๋เลยเว้ย
ชวนอยู่คุณอัดแกชวนผมอยู่ผมไม่ได้ไป แล้วบอกว่า วีซ่าเดี๋ยวออกให้
เขาเป็นชัวร์พี่เลย
ต้องงี้ต้องงี้
<laughs>
การทำความสะอาดนะครับ เราใช้ธรรมชาติเป็นตัวทำความสะอาด เนื่องจากว่าถ้าเกิดน้องมองไปรอบๆนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นนะครับมีภูเขาล้อมรอบ เพราะฉะนั้นที่จะเป็นชัยภูมิที่ดีในการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ประกอบกับบริเวณแถวนี้ การขนส่งก็คือทางรถยนต์เนี่ยมีปริมาณลดน้อย เพราะฉะนั้น ควันจากเขม่าค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นฝุ่นที่มีแถวนี้ก็คือฝุ่นจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถูกน้ำพัดหนึ่งครั้งก็จะชำระล้าง
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อน
โรงไฟฟ้าที่เป็น ด้วยนะครับ เราไหนเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเราสามารถ
สิรินธรใช่ไหม
ที่ได้เลยนะครับโดยที่รองเท้าไม่แตะน้ำคือไม่จุ่มน้ำ
นี่ครับข้างหลังก็จะเป็น โซลาร์ฟาร์มลอยน้ำ ของการไฟฟ้าฝ่าย
ผลิตครับ
การไฟฟ้าฝ่ายอะไรพี่
ครับผมฝ่ายผลิตครับ
การผลิต
EGAT ครับ EGAT
EGAT นะครับ
ครับผม
ใหญ่สุดในโลกเลย
ใหญ่ที่สุดครับ
แพหยุดไม่ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงริมขอบของแผงโซล่าเซลล์นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด
ต้องถ่ายแบบนี้ครับแพต้องล่องไปตลอด หยุดไม่ได้ครับ
7 แผง
เดี๋ยวลมพัดเข้าไปข้างในครับ
ดูโซลาร์เซลล์
แผงหนึ่งเนี่ยโอ้โห กว้าง 140 เมตร ยาว 500 เมตร
กี่สนามฟุตบอลพี่
ผมว่าน่าจะประมาณ <laughs> แผงหนึ่งน่าจะประมาณ 2 สนามฟุตบอล 3 สนามฟุตบอลได้แผงหนึ่ง นะ 3 สนามฟุตบอล
โทษนะครับมีหนึ่งเกาะประมาณ10 สนามฟุตบอลครับ
ไม่น่าเชื่อ
หนึ่งแผง 10 สนามฟุตบอล 1 เกาะ 10 เท่ากับ
หนึ่งเกาะนะครับหนึ่งเกาะไม่ได้มี 7เกาะหนึ่งเกาะ
ก็
70 สนามฟุตบอลครับ
70สนามฟุตบอล
โอ้โหเป็นไงฮะ
ตายละ
สุดยอดเลย
คือของเราเองเนี่ยถ้ารวมกันเนี่ยก็
ก็ใจไฟบ้างเหรอ ต่อ
ได้ทั้งพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเคยเดินทดลองเดินแล้วนะครับได้
ครับ ครับ ครับ
81 เมกะวัตต์แต่เต็มที่เลยนะครับ
ครับ
เราเดินทั้งสองระบบของไฮบริดเดินคู่กันไปเลย สามารถผลิตไฟได้โดยระบบ
อ๋อครับ
แล้วของเราเองเนี่ยมีระบบ forecast ก็คือระบบพยากรณ์อากาศนะครับ ก็คือว่ากรณีของข้อจำกัดของโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็คือว่าเมื่อเช้ากลางวันเย็นพลังงานที่ผลิตได้ไม่
ครับ
ไม่เท่ากัน
เท่ากันนะครับ
ครับ
อีกส่วนสำคัญก็คือก้อนเมฆ
ครับ
ถ้าก้อนเมฆมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพลังงานสมมติผลิตได้ 45 เมฆมาตูมหายไป 10 เมกะวัตต์ทันทีแต่ของเราการไฟฟ้าคิดระบบบริหารจัดการด้านพลังงานหรือเรียกว่า
ครับ
Energy Management System ขึ้นมาหรือ EMS นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เมื่อเมฆมาบดบังปุ๊บเนี่ย
ครับ
forecast มันจะสั่งประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ มันจะพยากรณ์ว่าก้อนเมฆก้อนนี้จะมาปุ๊บ เพราะฉะนั้นระบบจะไปสั่งให้โรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยเดินเครื่องขึ้นมาชดเชย ในส่วนพลังงานที่หายไป
อ่า
ก็คือเดินเครื่องจากโรงงานพลังน้ำนะครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำขึ้นมาชดเชยในส่วนของพลังงานแสงแดดที่หายไป
โอเคครับ
ก็จะทำให้ระบบเนี่ยมีความเสถียร นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะลดข้อขีดจำกัดในเรื่องความไม่เสถียรของพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นระบบไฮบริดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ
จะสมบูรณ์มากกว่านี้ก็คือในโครงการต่อไปก็ที่เขื่อนอุบลรัตน์เราจะมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับส่วนโครงการนี้จะมีแค่2พลังงานก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่งลอยน้ำกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำแต่โรงไฟฟ้าอุบลรัตน์ขนาด 24 เมกะวัตต์เนี่ยเราจะมีแบตเตอรี่ที่นั่นด้วยอีกที่หนึ่งแล้วในโครงการ
ตอนนี้กี่โมงนะฮะตอนนี้ 4:51 นาที
4:51ครับ
ลงจากแพเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผม กับ พี่หลาม
ครับ
แล้วก็เอ นะครับ
ครับ
จะไป ทำอะไรวะ
ริมเขื่อนครับริมสันเขื่อน
ไปลิฟต์ ขับรถขึ้นสันเขื่อน เพื่อจะไป ทำอะไรไม่รู้ถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปนิดนึงครับบรรยากาศเขื่อนเพราะเขื่อนไฮบริด ไปถ่ายรูปชุดแผง โซล่าเซลล์กลางเขื่อนมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปไฟฟ้ากันนิดนึงฮะ
อ๋อเขื่อนนี้เป็นเขื่อนไฮบริดเพราะว่ามีทั้งพลังน้ำแล้วก็พลังแสงอาทิตย์
อ่า แล้วก็พลังไฟฟ้า
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ
step ต่อไปเนี่ยเวอร์ชันต่อไปของเขื่อนเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ด้วยแสดงว่าเวอร์ชันต่อไปของเขื่อนตัวนี้จะเป็น plug-in hybrid
อืม
ครับมีแบตไง
มีแบต
อ๋อนะ
ใช่ไหม
โอเคโอเคใช่ครับใช่ครับ
โอเคไหม <laughs> แล้วสุดท้ายเขื่อนนี้จะเป็นเขื่อน EV 100
อ๋อมันเป็น generation วิวัฒนาการอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไอ้แบตเตอรี่หมายถึงอะไรพี่เอาแบตเตอรี่ไปเก็บไฟไว้ก่อนใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
ใช่ครับ คือไฟที่รับได้หาได้ทั้งน้ำและไอแสงเนี่ยก็จะมาเก็บในแบตก่อนเพื่อ
อ๋อ
store เอาไว้แบบให้ประชาชนใช้ได้
ครับ อ๋อไอ้นี่เขาไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับจะบอกว่านี่เป็นกรณีพิเศษครับโดยปกติเนี่ยสันเขื่อนเนี่ยถ้าไม่ได้รับอนุญาตจะไม่สามารถเข้าไปได้
ทุกเขื่อนเลย
นี่มีทหารกั้นอยู่
ใช่ครับใช่ครับ คือการเข้าไปได้เท่าที่ทราบเนี่ยถ้าเดินไปถ่ายรูปได้แต่การเอารถเข้าไปบริเวณสันเขื่อนเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตเป็นกรณีกรณีไป
อ๋อเหมือนตอนที่เราไปถ่ายที่นู่นป่ะไอ้กังหันป่ะกังหันน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อลงจากรถแล้วเดี๋ยวจะไป พาไปดูว่าจะไปทำอะไรกันต่อดีผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปทำอะไรต่อ โอเคครับตามไปดูด้วยกันครับ อ้าวแล้ววันนี้ก็มาถึงตอนเย็นนะครับ ช่วงเวลาทานอาหารเย็นพอดี วันนี้เราก็นั่งเครื่องจาก กรุงเทพนะครับ มาถึงอุบลทานข้าว มาถึงที่เขื่อนสิรินธร นะครับ ก็ได้มา รับ brief จากทาง EGAT นะครับ แล้วก็ทาง เบนซ์นะครับ เรื่องของการ ทำโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ แล้วก็ได้นั่งขึ้นแพไปดูมันก็ยิ่งใหญ่จริงครับ ก็ดูตระการตาดีนะครับ น่าสนุกสนาน แล้วก็ได้ความรู้เยอะจาก EGAT ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาก็มา brief กันที่ สโมสรตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีการสัมภาษณ์ทางเบนซ์ทาง EGAT ด้วยนะครับ ก็ได้ความรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยส่งความรู้กลับไปให้กับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับคลิปวันนี้คลิปการเดินทางของ Mercedes-Benz นะครับ ที่มาที่เขื่อนสิรินธรก็ คงจะสิ้นสุด ไปในคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีอีกคลิปหนึ่งต่อนะครับยังไงก็ฝากกด Subcribe Like Share นะครับ ให้กับ Go and Flow เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกัน ติดตามชมเลยครับ บ๊ายบาย